ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Morning Money ที่จะทำให้การเงินการลงทุนเป็นเรื่องเข้าใจง่าย เราจะสรุปให้คุณในทุกๆเช้าและเย็น เพื่อให้คุณผู้ฟังเติมความรู้ด้านการเงินเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในทุกๆวัน วันนี้เรามีข่าวใหญ่จากวงการ Bitcoin มาให้ทุกท่านได้ติดตาม โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของบริษัทไทยที่เริ่มสะสม Bitcoin เป็นทุนสำรอง เริ่มจากข่าวต่างประเทศก่อน บริษัทผลิตชิปสัญชาติฝรั่งเศส ซี ซี เอ็ม คิว ประกาศแผนซื้อ Bitcoin มูลค่า สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตอนนี้พวกเขาถือ Bitcoin อยู่แล้ว สามพัน บี ที ซี และตั้งเป้าเพิ่มเป็น หนึ่งแสน บี ที ซี ภายในปี สองพันสามสิบ แล้วญี่ปุ่นล่ะ MetaPlanet ซื้อเพิ่มอีก หนึ่งร้อยสาม Bitcoin ทำให้ตอนนี้ถือครองรวม หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บี ที ซี ที่น่าสนใจคือ BitPlanet กลายเป็นบริษัทเกาหลีแรกที่เริ่มสะสม Bitcoin เป็นทุนสำรอง ตั้งเป้าซื้อประมาณ สามสิบ กว่า บี ที ซี ด้วยเงิน สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วย มาดูความเคลื่อนไหวในฟิลิปปินส์บ้าง สมาชิกสภาคองเกรส มิกวิลาเฟเต้ ยื่นร่างกฎหมาย House Bill สี่สองหนึ่ง เสนอให้รัฐบาลฟิลิปปินส์จัดตั้ง Strategic Bitcoin Reserve ตั้งเป้าซื้อปีละ สองพัน บี ที ซี เป็นเวลา ห้า ปี รวม หมื่น บี ที ซี และถือครองต่อเนื่อง ยี่สิบ ปี ถ้าผ่านฟิลิปปินส์จะเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่มี Bitcoin Reserve อย่างเป็นทางการ ที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือญี่ปุ่น สองพรรคการเมืองใหญ่คือ Democratic Party for People และพรรคโซโต เห็นพ้องต้องกันว่าญี่ปุ่นควรเริ่มศึกษาการทำ Strategic Bitcoin Reserve เหมือนสหรัฐอเมริกา มาถึงข่าวที่ทุกคนรอคอย บริษัทในไทยเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว RS XYZ ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ RS ผู้ผลิตรายการและเจ้าของช่อง แปด ประกาศแผนระดมทุน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท เพื่อซื้อ Bitcoin เพิ่ม ตั้งเป้าสะสมให้ได้ สามร้อยสามสิบสาม บี ที ซี ภายใน สาม ปี รู้หรือไม่ว่าตอนนี้บริษัท RS XYZ ถือ Bitcoin อยู่แล้ว ห้าสิบสาม บี ที ซี การเคลื่อนไหวครั้งนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีว่าบริษัทไทยเริ่มมองเห็นคุณค่าของ Bitcoin ในฐานะทุนสำรอง ข่าวดีสำหรับนักลงทุนไทย รัฐมนตรีคลังเซ็นกฎหมายยกเว้นภาษีการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลแล้ว รอประกาศในราชกิจจานุเบกษา จะได้ยกเว้นภาษีอีก ห้า ปี แต่ใช้เฉพาะการซื้อขายใน Exchange ที่มีใบอนุญาตในไทยเท่านั้น ส่วนราคา Bitcoin วันนี้ปรับตัวลงบ้าง หลังพบว่ามีวาฬ Bitcoin เทขาย สองหมื่นสี่พัน บี ที ซี และ Bitcoin อี ที เอฟ มียอด Outflow ติดต่อกัน หก วัน รวมเกือบ หมื่น Bitcoin แต่เมื่อวานเริ่มมีเงินไหลกลับเข้ามาแล้ว สรุปสำหรับวันนี้ การที่บริษัททั่วโลกรวมถึงในไทย เริ่มสะสม Bitcoin เป็นทุนสำรอง แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในสินทรัพย์ดิจิทัลที่เพิ่มขึ้น ติดตามความเคลื่อนไหวต่อได้ในรายการ Morning Money ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่าน